นี่ก็ศูนย์ ไอ้นี่ศูนย์ไอ้ตชด เห็นไหม หน่วยงานราชการเต็มเลยเราเลี้ยวขวา เข้าวิทยาลัยเกษตรกรรมพัทลุงเดี๋ยวก็ตาม story ป๋าจอร์จอินดี้นะฮะคลิปนี้ ก็คือมาสถาบันปวชสมัยเรียนวิทยาลัยเกษตรกรรมพัทลุงโอเค โอเคแล้วจะมีไม่รู้มีรั้วเปล่านะ โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะมาก เป็นเด็กเกษตรเนาะเมื่อก่อนเป็นสวนยาง นี่สนามบอล สนามบอลโอเค ไม่รู้มีรั้วเปล่าตรงนี้ วิทยาลัยเกษตรกรรมพัทลุงนะฮะนี่เป็นที่เรียนเก่าของป๋าจอร์จอินดี้ไอ้นี่ทางเข้าหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดดูก่อนนะครับ โอเคเปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เปิดไหมครับไม่เปิดตรงไป เฮ้ย จ้างมาเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าที่ดินเยอะ ที่ดินเยอะ คือศูนย์วิจัยเก้าเนี่ยก็ไปถึงนู่นเลยนะเกือบถึงทะเลอะทะเลสาบ5 โลยาวไป เกษตรพัทลุงก็ล้อไปเลย อ่ะเลี้ยวเลยเลยครับเลี้ยวเลย เลี้ยวเข้าไปเลยโอเคอ้าวไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้งั้นเดี๋ยวถอยหลังกลับ ไปเข้าด้านหน้า ไปเข้าด้านหน้า โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าวิทยาลัยเกษตรกรรมพัทลุงนะครับก็คือ เป็นจุดที่ป๋าจอร์จอินดี้เรียนสมัย ก่อนเนาะ โอเค ตรงนี้ก็โรงเรียนบ้านกดกุดนะครับป้ายตรงกันข้ามเลย โอเคอ่ะ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะป้ายก็ทำสวยนะ โอเคอ่ะ ตรงไปเลย โอ้ที่นี่เกษตรควนกุด เอ๊ะวิวดีเนี่ย ถือว่าทำภูมิทัศน์ได้สวยนะเนี่ยเอ๊ะเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะ เออว่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ถือว่า ใหม่ตอนที่เราอยู่ยังไม่ทำ
เนี่ยนะ
นี่สนามบอลเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา นี่คืออาคารเรียนแล้ว นี่ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะอาคารก็ยังเป็นทรงเดิมนะฮะ โอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยครับเลี้ยวซ้ายมีซุ้มนั่งก็ยังเป็นซุ้มเดิมพี่ นี่เข้าแถวกันตรงนี้นะฮะเข้าแถวกันตรงนี้ อาคารนี้ก็ป่าเจ้นที่เขาเรียนอยู่ที่นี่ โอเคทางนู้นก็ตึกอำนวยการนะฮะฝั่งนู้นตึกอำนวยการ อันนี้ก็หอประชุม นะครับนี่ก็ โรงอาหารโอ้ไปหมดแล้วเพี้ย นี่ก็ห้องแลบ นี่ก็จะเป็นบ้านพักของอาจารย์แล้วข้างล่าง นี่ก็เป็นอันนี้ก็สร้างใหม่ เดี๋ยวเราเดินไปดำนาพี่ โอเค อ่ะ โอเคนี่หลัง นี่ก็หลังใหม่ตัวนี้ก็หลังใหม่พี่ ซื้อใหม่ด้วย ตอนอยู่ไม่มี โอ้ โอ้ หรือว่าคาร์บอยเลย หรือว่าคาร์บอยโอเคนี่อาคารเรียนแต่ละจุดแต่ละจุด โอ้ ภาพที่จำได้อาคารเดิมวิศาสตร์ สองไปจอดอยู่สัตว์ศาสตร์อยู่ข้างล่าง โอเค อาคารนี้ก็เป็นอาคารเดิม โอ้ เป็นตึกเก่าบ้าน ก็มาถึงนี้แล้วมาถึงหมู่บ้านพัก นะเราน่าจะรีวิวประมาณนี้ โอเคครับก็ ป๋าจอห์นดี้มาลำลึกความหลังนะครับตอนนี้ ก็จะเป็นสวนยางเหรอตรงนี้โอ้โหนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะ ที่ดินก็เยอะมากอ่ะ ไม่รู้กี่ร้อยไร่อ่ะเป็นพันไร่อ่ะ ไปนู่นที่เราไปทำไอ้ สัตว์บานสัตว์ศาสตร์ก็พวกหมูพวกโคก็อยู่ฝั่งนู้น โอ้ต้นปาล์มนี้ถือว่าใหญ่มากเลยเนี่ย เพิ่งจะมาปลูกตอนที่ ป๋าจอห์นนี่จบไปแล้ว นี่ก็เรียกว่าบ้านอะไรนะบ้านนักศึกษาก็คือมีกิจกรรมให้เขาว่าทำนู่นทำนี่ใช่ไหมเพราะว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดก็ต้องไปที่ฟาร์ม แต่ว่าที่นอนก็เด็กนอนนี่ เอ๊ะดูแล้วมันเด็กนักเรียนเรียนไหม <laughs> ฮะ วันเสาร์อาทิตย์มีคนอยู่เนาะ
อยู่
มีบ้านพักให้ฟรี
หลังละสองคน
โอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวเราออก ไม่แน่ใจว่าตอนออกนี่มีรั้วหรือเปล่านะถ้าไม่มีรั้วก็ต้องออกด้านหน้าแต่ผมไม่แน่ใจว่า เจาะเข้าไปที่บ้านผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรั้วออกป่ะ เดี๋ยวเราไปวนอาคารตรงที่ตั้งลำเมื่อกี้ ตรงพระพิรุณ โอเคนะครับบรรยากาศ วิทยาลัยเกษตรกรรมพัทลุงนะครับเป็นสถานที่เรียนตรงไปอีกครับ ของป๋าจอนดี้สมัยเรียนอยู่ที่เกษตรกรรมพัทลุงเมื่อ30 ปีที่แล้วเนาะโอเค โอ้โห ลงไม่ลงเพาะเห็ดโอเคโอ้ นี่ถือว่านี่ก็ ตึกอำนวยการ โอ้ห้องน้ำยังเดิมๆนี่หอประชุมนี่เดิมๆเลยนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยว ฝั่งนี้จะเป็นบ้านพักครู นี่โอ้สนามเสาธงนี้ก็ลาดปูนใหม่ อาคารเดิม โอเคซุ้มนั่งในเดิมเลยเนี่ย โอ้โหสนามบอล
แวะปะ
เดี๋ยวนะพี่ดูว่าออกได้ไหมถ้าออกไม่ได้เราก็จะวนกลับเฮ้ยนกอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
นกกระยาง
โอเคสรุปว่าออกไม่ได้เราถอยหลังกลับ วน เดี๋ยวนะเอ๊ะเดี๋ยวโอเคไปไม่ได้ สุดแล้วใช่ไหมสุดแล้วถอยหลัง สุดแล้วถอยหลังกลับที่เดิม ทางนี้ก็เป็นบ้านพักครูแล้ว โอ้โห โอ้โหมารอบนี้นี่ story เลยเนี่ยถ้ามาคนเดียวก็ไม่ได้มาถ่ายอย่างเงี้ย นี่บ้านพักครู เอ๊ะก็คือมันเก่าๆมาแล้วเนาะเนี่ย ไม่รู้อาจารย์เกษียณหมดแล้ว